สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็เป็นบ้านเกิดของป๋าจอร์จอินดี้เองนะฮะแต่ว่า ไม่ได้เข้าไปพัทลุง ตอนนี้ก็ อยู่จังหวัดพัทลุงนะฮะกำลังจะ เข้าจังหวัดตรังครับ ก็มีรีวิวคอนเทนต์ ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ก็คืออาจจะเป็นทางขึ้น ภูเขาพับผ้า นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็เชื่อมระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดตรัง ก็ระยะทาง จากพัทลุงไปจังหวัดตรังนะฮะ จากแยกถนนแยกเอเชียท่ามิหลำเมื่อกี้ก็ประมาณ หกสิบห้ากิโลนะฮะเขาพับผ้า มันก็จะมีเผ่าตาไกอยู่ ที่ บนเขาพับผ้านั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศถนนนะฮะ โอเค เราก็เห็นภูเขาเวิ้งข้างหน้าเนาะ เอ่อ จังหวัดพัทลุงนะครับ ประชากรไม่แน่ใจว่ามีกี่ กี่ล้านคน แต่อาชีพหลักแล้วก็เกษตรกรนะฮะ ทำนาสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเจ้าสวน สวนยาง นะครับ สวนยาง ถ้ามาฝั่ง ฝั่งจังหวัดตรังนี่น่าจะเป็น สวนยาง สวนผลไม้นะครับ ก็ ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เราก็ เห็นภูเขาข้างหน้าละ นี่ไง เดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขาเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเตรียมขึ้นเขาแล้วนะฮะ ระวังถนนลื่น ขาหมูปะอ้น โอเค เห็นป้าย ฝั่งซ้ายไปอำเภอศรีนครินทร์ โอเค มุมนี้น่าจะได้อยู่นะครับ เราเตรียมขึ้นเขาละ บรรยากาศนะครับ เราจะขึ้นเขาแล้ว ข้างหน้าเป็นภูเขาพับผ้านะครับ มันเชื่อมสันมันยาวอ่ะ ไม่รู้เชื่อมมาจากอำเภออะไรบ้าง น้ำตกเยอะแยะเลยนะครับ มีก็คือภูเขาเนาะ อำเภอกงหรา ยี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้จะมีน้ำตกเยอะมากเลย สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง นะครับ จะเป็นรูปแบบของคอนเทนต์น้ำตก ป้ายสีน้ำเงินก็คือสื่อถึงแหล่งท่องเที่ยวเนาะ สีเขียวบอกสถานที่ วัดถ้ำ กิโล วัดถ้ำ ถ้ำเยอะ เขา พับผ้า มันเหมือนกับเป็นหลายหลายพับเลยนะมันขึ้นเป็นหยักๆนะก็เลยตั้งชื่อเป็น ภูเขาพับผ้า สมัยก่อนไปจังหวัดตรังนี่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ตอนที่มันทะลุภูเขาหินออกมาแล้วทำถนนใหม่ก็โอเค ถือว่าการเดินทางก็แป๊บเดียวนะฮะแต่เมื่อก่อนนี้ต้องไต่ภูเขา ยังไม่เจาะนะคดเคี้ยวโค้งตามภูเขาอ่ะ อืม มุมสวยตรงนี้ชุมชนบ้านภาคใต้ มุมมุมสวยภูเขา อืม ที่ฝั่งซ้ายเราเห็นก็ต้นเงาะเยอะแยะ สวนเงาะ นี่เราเข้าเขต จังหวัดตรังแล้วนะ โอเคเราเริ่มคอนเทนต์ ขึ้นภูเขาพับผ้า โอเค เขาให้วิ่งระยะ เออห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเออเราเสียว ไม่กล้ารถมันโค้งอ่ะ กลัวแท่งเหล็กมันร่วงเออเวลามันตีโค้งไม่ไหวกลัว อ่ะโอเคตั้งลำตรงได้ ก็ความรู้สึกเนาะเราป๋าจอดไม่กล้า จะแซง ขวารถตีโค้ง โอเคเราก็เห็นเริ่มแล้วผาหินเริ่มระเบิดแล้วจุดแรกนะครับก่อนขึ้นเขาพับผ้า นะฮะ ก็ ถ้ามองแล้วก็มองคล้ายๆเขาปักนะเขาปัก เขาปัก เราเห็นฝั่งซ้ายเนี่ยเขาทะลุภูเขาหินนะเพื่อทำถนน มีร่องรอยของฝั่งซ้ายหรือเปล่าว่าตอนที่ทำถนนที่ฝั่งซ้ายจะมีถนนเก่า ที่วิ่งสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะเราไปช้าๆนะ เขาพับผ้าเดี๋ยวจะมีจุดชมวิว ซึ่งมีร้าน เขาระเบิดภูเขาหินนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทางโค้ง แล้วก็ขี่เรื่อยๆนะฮะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม โอเคภูเขาพับผ้า อืม โอเค สำรวจ อุทยานแห่งชาติ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุง อ่ะ ขึ้นเขา อืม ป่าภูเขาหินเป็นช่วงๆอืม รถวิ่งหนึ่งเลนสองสามสามเลน อ่ะอีกมุมหนึ่ง โอเค เราวิ่งฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่า โอเคระเบิดภูเขาหินเป็นชัดเลย ไม่แน่ใจว่าหินหรือดินนะหินนะ หิน ไม่ได้โบกปูนนะ หิน เออเป็นหินล้วนๆเลยไม่ได้โบกปูนเลย โอเค อ่ะภูเขาพับผ้า ก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยฮะ โอเค อ่ะคอนเทนต์เพื่อนๆนะฮะเออเป็นช่วงๆเลยนะฮะหินที่ระเบิดเจาะภูเขา อืมดูถนนถนนถือว่าโอเคเลยนะดีมาก กลางคืนนี้ถือว่าถ้าไม่มีไฟนี่เปลี่ยวเนี่ยนี่ไฟเต็มเลยนะฮะ ทางโค้งลาดชันความเร็ว ตั้ง ภูเก็ตไปได้หมด อ่ะอันนี้ก็อีกโซนหนึ่งฝั่งซ้าย ระเบิดภูเขาหิน หินเป็นเป็นบันได จุดชมวิว เดี๋ยวจะมีจุดชมวิวนะแต่ว่าอยู่ฝั่งโน้นนะฮะอยู่ฝั่งขวา อ่า ก็อีกในมุมหนึ่งนะฮะระเบิดภูเขาหินอือ โอเค เป็นบรรยากาศที่สวยงามและตอนเย็นตอนนี้บ่ายสองแดดไม่มี โอ้ตรงนี้โค้งอ่ะ นี่จุดชมวิวหรือเปล่าเราเห็นศาลา เป็นศาลา จุดชมวิว เขาพับผ้า ใช่นี่เขาพับผ้า จุดชมวิว ทางภูเขาเกิดอุบัติเหตุบ่อย เขาก็ทำเครื่องหมายจราจรไว้นะฮะ อืมสิบกิโลนะครับเพื่อนๆเพื่อนเห็นบรรยากาศ อืม อำเภอนาโยงอีกสิบห้ากิโล นาโยง เป็น โอ้ตรงนี้โค้งเลยอู้อู้ อู้ โอ้ มุมนี้ก็ถือว่า ลึกเลยนะระเบิดภูเขาหินโอ้ยอืม อืม โอ้ อืม โค้ง เลื้อยเลยนะเนี่ยโอ้ย เขาหิน เอามุมนี้โอ้ โค้งเลยเนี่ยอืม อ่ะ ฝนน่าจะตกครับดูแล้ว โอเคเราชมวิวเพื่อนๆชมวิวนะฮะ เขาพับผ้าจุดชมวิวอีกห้าร้อยเมตร อืม อ้าวจุดชมวิว เอ๊ เราจอดรถตรงไหนนะอ๋อต้องเลี้ยววนมา ต้องเลี้ยววนมา เอา เพื่อจุดชมวิว เออ เราไปอีกจุดดีกว่า นะฮะ โอ้คนมาถ่ายรูปเยอะเลย อืม กาแฟเรากาแฟตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ถือว่าสวยเคยมา คนเต็มเลยแล้วก็ เหลืออีกกิโลเนาะจะสุดลง ฟัง บรรยากาศนะฮะ เส้นถนนโค้งคดเคี้ยวสัญลักษณ์ให้ขับช้า อืม นี่เราใช้ Sigma ตัวนิวนะก็ไม่ได้ใช้ระบบมาก ที่แบบธรรมดาเบสิก ไม่ได้แบบ ไม่ได้ใช้ระบบอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ชันเลยเลื้อยเป็นงูเลยนะ เลื้อยเป็นงูเลยนะ ขับช้าๆกล้องมันจะเดี๋ยวมันจะไม่สวย โอ้โห แนวข้างแนวข้างล่าง นะขับเร็วกล้องมันจะตั้ง ภาพจะไม่สวย โอเคก็เป็นกาดนะครับเขาพับผ้า เพื่อนหลายคนอาจจะรู้จักได้ชื่อไม่เคยเห็น ว่าบรรยากาศเขาพับเป็นยังไงขวานี่น่าจะเป็นอุทยานนะ ป้ายน้ำเงินก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย เป็นแนวน้ำตก อืม ถนนก็จะมีป้ายบอกเรื่องของถนนการขับความเร็วกิโล โอเคเราเริ่มเห็นบ้านคน ว่าน่าจะ ว่าน่าจะสุดแล้วล่ะนะครับ เราเริ่มจะเห็นบ้านคนแล้วอยู่ข้างล่าง โอเคน่าจะประมาณนี้นะฮะ การเดินทางป๋าจอร์จอินดี้ พา สองจังหวัด ก็คือจังหวัดพัทลุง มาที่สิ้นสุดที่จังหวัดตรังนะครับ